อภิสิทธิ์จะแก้รัฐธรรมนูญด้วย แก้รัฐธรรมนูญคุณชวนแสดงจุดยืนมาตลอดว่าไม่แก้คุณชวนปลุกระดมในพรรคประชาธิปัตย์มาตลอดว่าไม่แก้แล้วอภิสิทธิ์มาแก้ถ้าคุณชวนพูดว่าไม่แก้แล้วอภิสิทธิ์แก้แล้วอภิสิทธิ์พาไปจนแก้สำเร็จคุณชวนหมาเลยนะครับ นี่ถ้าเป็นผมผมไม่ยอมนะครับ เรื่องนี้ ตายเป็นตายครับ ทีนี้คุณบัญญัติคุณเชื่อผมนะ คุณบัญญัติเนี่ย ก็คุณอภิสิทธิ์แต่ก่อนแข่งกัน ไอเด็กคนนี้มันนับถือท่านเสียที่ไหนแหละครับท่านบัญญัติ สมัยก่อนชวนลงจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคท่านจะเป็นหัวหน้าพรรคสักทีอภิสิทธิ์นี่แหละแข่ง ของท่านนี่ทศวรรษใหม่ อภิสิทธิ์ผลักใบ เห็นไหมครับว่ามันไม่เคยยอมท่าน แล้วเที่ยวนี้เนี่ย พอท่านกำลังจะจับมือกับคุณชวนในฐานะผู้อาวุโสของพรรค บอกว่าไม่ยุบสภาบอกว่าไม่แก้รัฐธรรมนูญอภิสิทธิ์ทำท่าจะฉีกหูอีกแล้วจะยุบสภาจะแก้รัฐธรรมนูญจะทำลายเกียรติภูมิของนักการเมืองชื่อบัญญัติบรรทัดฐานถ้าท่านยอมท่านก็หมาเท่าคุณชวนเลยครับ นี่เป็นผมผมไม่ยอมครับ แต่เดี๋ยวเราก็คอยดูวันที่หกทะเลาะกันตายครับพรรคประชาธิปัตย์ ส่วนพันธมิตรนะ ส่วนที่ลิ้มทองกุลผมขี้เกียจยุคุณนะคุณก็ยิงหัวทิ้งได้แล้วผมไม่ยุ่งฮะ แต่ว่าบรรดาพระท่านจำลอง พระท่านสุริยะใสพระท่านพวกนี้เนี่ย พระท่านอย่าไปยอมนะครับพระท่านครับ อภิสิทธิ์จะมายุบสภาง่ายๆไม่ได้แล้วครับพระท่านนะ ถ้าอภิสิทธิ์ยุบสภาง่ายๆก็แสดงว่าอภิสิทธิ์แพ้เสื้อแดง ถ้าอภิสิทธิ์แพ้เสื้อแดงท่านซึ่งไล่ทักษิณไล่สมัครไล่สมชายท่านไม่เคยไล่ใครได้เลยเขาต้องปล้นให้แสดงว่าท่านนี่หมาอีกตัวหนึ่งนะครับนั่น เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นพันธมิตรผมจะไม่ยอมให้อภิสิทธิ์ยุบสภาครับ แล้วยิ่งเป็นหมอตุลยิ่งยอมไม่ได้ ใครเป็นหมอตุลแล้วยอมให้อภิสิทธิ์ยุบสภาก็เท่ากับว่าให้อภิสิทธิ์เหยียบหน้าครับ เพราะหมอตุลออกมาช่วยอภิสิทธิ์เต็มที่ทีแรกอภิสิทธิ์บอกไม่ยุบไม่ยุบไม่ยุบหมอตุลก็บอกอย่ายุบอย่ายุบอย่ายุบในจังหวะที่หมอตุลบอกอย่ายุบอย่ายุบอย่ายุบเผลอแป๊บเดียวอภิสิทธิ์โดดไปข้างบอกยุบยุบยุบไม่ได้ครับ พี่น้องครับ ท่านเห็นแววชิบหายในหมู่พวกมันหรือยังครับ นี่ เราต้องเล่นแบบนี้ครับ แล้วอย่างงอนนะ งอนถี่เหลือเกินพวกเราช่วงหลังเนี่ย เอานะ แกนนำคนเสื้อแดงแม้จะไม่ยิ่งใหญ่ แม้จะไม่วิเศษเลิศเลออะไร แต่ไม่โง่กว่าพวกมันก็แล้วกันนะแกนนำคนเสื้อแดงเนี่ยที่ประชุมประชุมกันอยู่เนี่ยทำงานกันยี่สิบสามสิบคนเนี่ยไม่โง่หรอก เรื่องนะ นี่ยังไม่ได้ไปจับมืออะไรกับเขาเลยนะ ยังไม่ได้รับเงื่อนไขอะไรเขาเลยนะ พรุ่งนี้ต้องมากันมากๆอีกนะ เนี่ย เอานี้แหละครับ ขึ้นมาอธิบาย ให้ท่านได้เข้าใจความ เพราะว่าพี่น้องมาจากอีสานบางทีก็ไม่สบายใจฮะ พอมาถึงหนองแค เอส เอ็ม เอส บอกแดงยอมแล้ว ก็ปรึกษากันเลย เอาโทรศัพท์ส่งให้กันดู แล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ยออกมาตั้งแต่เช้ามืดถึงหนองแคมันยอมกันซะแล้ว ยังไม่ยอม ยังไม่มีอะไรฮะ โรดแมพที่อภิสิทธิ์พูดเนี่ยยังไม่ทันนับหนึ่ง โดยซ้ำไป แต่นะครับแต่นะฮะ แต่ถ้าเขาไปคุยกันจบพี่น้องครับสมมุตินะสมมุตินะ สมมุติคุณชวนจบพรรคร่วมจบพันธมิตรจบหมอตุลจบ เราก็ต้องเดินสันติวิธีนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะ พวกผมชวนพี่น้องมาเนี่ย ไม่ใช่ชวนมาฆ่าฟันกับเขานะครับ เราสู้กันมา สามสี่ ปีไม่ใช่รอเวลาที่เลือดจะนองแผ่นดิน เราสู้มา สามสี่ ปีเราตั้งใจว่าเราพูดความจริงแล้วใช้หลักสันติวิธีเราจะสามารถสร้างประชาธิปไตยในบ้านเมืองนี้ได้ เราสู้มา สามสี่ ปีโดยที่เราไม่แม้แต่จะคิดว่าเพื่อนเราบางส่วนจะต้องเสียสละและจากไป เราสู้มา สามสี่ ปี เราตั้งใจว่า จะมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะถ้าจะมีน้ำตาต้องเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจในหัวใจที่เราสู้ด้วยกัน แต่เมื่อมันเป็นน้ำตาของความสูญเสียเราก็จะหยุดความสูญเสียแต่เพียงนี้เท่านั้นจะไม่ทำให้มันเพิ่มขึ้นมาอีก แต่การหาทางออกโดยสันติวิธีเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า จะหืออือกับเขาไปเสียทุกเรื่อง ไม่ใช่จะซื่อบื้อเดินน้ำลายยืดแล้วมันพูดอะไรก็พยักหน้าพยักหน้าพยักหน้าไม่ใช่ พวกผมทำอะไรต้องนึกถึงพวกเราทั้งหมดครับนึกถึงเกียรติภูมินึกถึงศักดิ์ศรีของคนเสื้อแดง นึกถึงสิ่งที่เราทำมานึกถึงสิ่งที่สู้กันมา หนังสือพิมพ์บางฉบับไปลงข่าวเมื่อเช้าผมแถลงแล้ว หน่อยเนี่ยไปบอกว่ามีรายงานข่าวแกนนำเสื้อแดงบางคน ไปเดินสายล็อบบี้กันเองว่ายอมยอมรัฐบาลไปเถอะ ให้เหตุผลของการยอมคืออะไรครับทนไม่ได้แล้วมานอนกลางถนนลำบาก ออกไปไหนไม่ได้เขาจะจับทำงานทำการเป็นปกติไม่ได้ทนความลำบากไม่ได้แล้วจะเลิกการชุมนุมยอมรัฐบาลเขาง่ายๆผมยืนยันแทนพี่น้องแกนนำที่ร่วมเป็นร่วมตายกับผมและร่วมเป็นร่วมตายกับทุกท่านมาแกนนำนปชแดงทั้งแผ่นดินไม่มีใครย่อท้อต่อความยากลำบากจนถึงขนาดจะก้มหัวให้กับรัฐบาลชุดนี้ไม่มี จะนอนที่นี่อีกกี่วันกี่เดือนก็นอนได้เพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของคำว่าประชาชน จะถูกหมายจับอีกกี่ใบก็ทนได้ถูกเขากล่าวหาเหยียบย่ำทำลายแค่ไหนไม่มีปัญหาครับ โอ้ ใครบอกว่าอยู่ที่นี่ลำบาก เกิดมาท่านเคยมีประสบการณ์เหมือนผมไหมครับ อาบน้ำกลางแยกราชประสงค์ท่านเคยไหม เลอเผลอนอนบนเวที สบายสบาย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องไหวหวั่น มีแต่ความสุขกายสบายใจ และมีแต่กำลังขวัญกำลังใจที่จะต้องสู้ต่อไปหน้าที่ที่เราจะทำด้วยกันคือสู้ต่อไปสู้ทุกวันสู้เท่านั้นจึงจะชนะได้ พรุ่งนี้พี่น้องครับเช้าเราทำบุญเลี้ยงพระ ตกบ่ายเย็นๆเราจะประกอบพิธีสำคัญครับ เป็นมหาพิธี วันฉัตรมงคล เทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชขอเชิญพี่น้องแสดงพลังถวายความจงรักภักดีร่วมกัน แล้วหลังจากวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ ไปจนอีกกี่วันก็ตามถ้าต้องปัก